เรื่องราวที่เป็นความรู้ของเราวันนี้ดีกว่าครับเรื่องราวที่เป็นความรู้ของเราวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคาเฟอีน
ครับ
ได้ยินกันบ่อยๆแต่วันนี้คุณอ้อมาจัดอันดับไปเสร็จเลย
ร่างกายต้องการคาเฟอีนนี่เขากำลังฮิตกันอยู่
ครับ เหรอฮะ
คาเฟอีน
อามาอาริมิโกะเลยเรเปโตะเลยนะ
นี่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 มาดูกันว่าคาเฟอีนยังไงกันแน่
อ่า
คือคาเฟอีนเนี่ยนะครับจัดเป็นสารอัลคาลอยด์กลุ่มหนึ่งที่พบได้ในธรรมชาตินะครับจากเมล็ดกาแฟ ใบชาโกโก้น้ำอัดลมเมื่อร่างกายได้รับคาเฟอีนเนี่ยนะครับจะส่งผลให้ไปขัดขวางสารสื่อประสาทที่ชื่ออะดีโนซีนซึ่งเป็นสารที่ทำให้เราง่วงนั้นไม่ทำงานครับทำให้เรารู้สึกไม่ง่วงนั่นเองง่ายๆเลยครับนอกจากนั้นนะครับยังมีผลไปกระตุ้นสารสื่อประสาททำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสุขสงบกระปรี้กระเปร่าตื่นตัวมากขึ้นและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคซึมเศร้า
อันนี้ดูคุณเห็นสังเกตไหมว่าธรรมชาติมันประหลาดไหม คาเฟอีนกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ไม่หลับ
ครับ ไม่หลับ
ไม่หลับนะฮะทำให้ไม่หลับเพราะว่ามันไปบล็อกว่าเฮ้ยอย่าหลับแต่กลายเป็นว่าการกินคาเฟอีนเข้าไปจะทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่ามีความสุข <laughs> ตื่นตัวลดความเสี่ยงกลายเป็นโรคซึมเศร้าเอาแล้วเอายังไงกันแน่เนี่ย
เดี๋ยวคุณต้องฟังก่อนเพราะคาเฟอีนก็มีผลต่อการหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนเหมือนกันนะ ซึ่งอะดรีนาลีนมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีอาการใจสั่นกระวนกระวายใจหงุดหงิด
เอาเมื่อกี้ยังบอกสบายๆอยู่หงุดหงิดอีกแล้ว
ก็มันก็เป็นได้หมดเลยแปรผันเลยเพราะฉะนั้นมาดูดีกว่า
นี่มันเลอะเทอะแล้ว
ในหนึ่งวันน่ะ
อ่า
คุณควรจะรับคาเฟอีนเท่าไหร่อันนี้มาดูนะครับในหนึ่งวันเราควรได้รับคาเฟอีนไม่เกินสามร้อยมิลลิกรัมนะครับซึ่งกาแฟหนึ่งช้อนชาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคาเฟอีนอยู่ประมาณแปดสิบมิลลิกรัมดังนั้นหากจะดื่มกาแฟเราจึงมีโควต้าต่อวันดังนี้ครับกาแฟดำหนึ่งแก้วนะครับ
ใช่
มีคาเฟอีนประมาณแปดสิบมิลลิกรัมจึงดื่มกาแฟดำได้ไม่เกิน สามถึงสี่ แก้วชงต่อวัน
อืมเพราะฉะนั้นจริงๆแปด
คุณดื่มกี่
สี่ สามสิบสองก็เกินไปยี่สิบแต่ก็ยังก็เรียกว่าสูงสุดแล้วคือสี่แก้ว
ครับ
อย่างที่พูดนะฮะ
ครับ
แต่ที่พอเราเราฟังกันเสร็จอ้าวแล้วฉันไม่ได้กินฉันกินกาแฟกระป๋องอะ
กาแฟกระป๋องเนี่ยจะมีคาเฟอีนอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิกรัมต่อกระป๋องนะครับ
มันเยอะกว่าที่เรากินเกือบเท่าหนึ่งนะฮะหมายถึงว่าเรากินอันนี้เมื่อกี้แปดสิบใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ล่อไปร้อยหกสิบนะต่อกระป๋อง
เพราะฉะนั้นกาแฟกระป๋องไม่ควรดื่มเกินสองกระป๋องต่อวัน
อืม
ทีนี้มาดูกาแฟสดครับ
อ่ะพอเป็นกาแฟมันก็จะมีกาแฟแบบชงเมื่อกี้ที่คุณอ้อบอกไป
ใช่ครับ
มาเป็นกาแฟสดอีก
กาแฟสดเนี่ยจะมีคาเฟอีนประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อแก้ว
มากกว่าอีก
ก็ควรดื่มไม่เกินสามแก้วต่อวันครับ ทีนี้มาดูว่าหากได้มากกว่าสามร้อยมิลลิกรัมต่อวันหรือมากกว่าที่เคยได้รับปกติเนี่ยอาจทำให้มีผลข้างเคียงคือมือไม้สั่น ใจสั่นกระวนกระวายหงุดหงิดหรือนอนไม่หลับได้นะครับ
ไอ้นอนไม่หลับมันเป็นผลของกาแฟอยู่แล้วแต่ไอ้หงุดหงิดนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรเห็นไหมว่าปริมาณที่พอมันมากเกินไปจากเมื่อกี้ที่ทำให้กระปรี้กระเป๋ามี
มือสั่นใจสั่นใจเต้นเร็วได้ง่ายและเร็วกว่า
จริงๆแล้วต้องพูดนิดนึงก่อนเมื่อกี้ที่เขาบอกเส้นเลือดไม่ใช่นะครับกระแสเลือด
เออกระแสเลือดขอโทษครับ
เข้าสู่กระแสเลือดเพราะว่ากาแฟเคฟอีนนี้มันเป็น จากธรรมชาติเนี่ยมันจะมีสารอื่นๆด้วยนะฮะอย่างเช่นวิตามินแร่ธาตุต่างๆนี่ทำให้การดูดซึมคงที่และคงตัวมากกว่า
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ ที่เราดื่มกาแฟก็ต้องสังเกตตัวเองดีๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้มาดูครับว่าเวลาไหนเหมาะกับการดื่มกาแฟ การดื่มกาแฟที่ดีที่สุดในตอนเช้านะครับหลังจากตื่นนอนเนี่ยอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงคือตื่นมาแล้วหนึ่งชั่วโมงในชั่วโมงแรกเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากอยู่แล้วนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยมันตื่นตัวอยู่แล้วแหละแต่หลังจากนั้นมันจะลดลงลดลงลดลงเช่นถ้าเราตื่นนอนในช่วงหกโมงครึ่งถึงแปดโมงก็ควรดื่มกาแฟในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงครับ
ไม่มีใครทำอย่างนั้น
ครับ
ตื่นลงมาเสร็จแปรงแปรงฟันเสร็จมาอึดอัดอึดอัดชงกาแฟกินเลย
ชงเลย
ก็
ไม่มีไม่มีว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วมากิน
ใช่ใช่ใช่
คนสมาก็อึดอัดอึดอัด
หนู
อึดอัดอึดอัด
นี่เป็นอืม
หนูหนูถามพี่อ้ออย่าง นะครับพี่อ้อ
ครับ
คิดว่าพี่มันของพี่อ้อเนี่ยตื่นเช้ามา ทำไงก่อนฮะ
ตื่นเช้ามาพับผ้าห่ม
อ่าแล้วก็ทำไงต่อ
แปรงฟัน
อ่าแล้ว
กินกาแฟเลย
เออกินกาแฟเพื่ออะไร
ก็กินกาแฟมันไม่รู้ว่ามันเคยชิน
เพื่อไม่ให้ง่วง
ไม่ให้ง่วง
เมื่อกี้มึงเพิ่งตื่นมา
เอาละอย่าไปเถียงกันอย่าไปเถียง
เมื่อกี้เพิ่งตื่น
เออ
กันเมื่อกี้
มา
เออจริงเออ
มันอาจจะว่า
เพิ่ง
จริง
เอางี้ละกัน
ตื่นมาจากที่นอน
อันนี้อันนี้ที่พูดนะจริงๆแล้ว ในช่วงบ่ายๆดื่มได้ไหม
มันเพิ่งตื่นนอนมาเอาไปกินกาแฟแล้วได้ไงเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวขอนิดเดียวไอ้ช่วงบ่ายๆควรกินได้ไหมเขาก็บอกว่าควร
ได้
เว้นว่าง ห่างจากเวลาที่เรากำลังจะนอนเนี่ยอย่างน้อยสี่ชั่วโมง
อ๋อ
คือหมายความที่ต่างว่าสมมติที่ต่างเรานอนสองทุ่มกาแฟ ถ้วยสุดท้ายก็นับไปสี่ชั่วโมง
ก่อนนอน
คืออย่างนั้น
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเพื่อไม่ให้คาเฟอีนไปรบกวนการนอนหลับของเราแค่นั้นเอง
นั่นคือเรื่องราวที่เอามาบอกกันในวันนี้นะครับส่วนที่เขาทะเลาะกันเดี๋ยวให้เขาไปทะเลาะกันต่อ
ครับ
ก็
เออนะ
ข้างนอกเข้าใจผมเข้าใจครับ
เข้าใจไง
มันแต่ก็มันตื่นนอนอ่ะ
มันไม่ต้องไม่ต้องเถียงกันครับพักสักครู่หนึ่งเลยครับ